สวัสดีครับ พบกับช่อง Ood Garden อีกแล้วครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนกระถางต้นเลมอนนะครับ นี้เราเพาะใส่แก้วมา ได้ระยะหนึ่งละ วันที่ยี่สิบหก กุมภานะครับ รากน้องเดินเร็วมาก อันนี้จะเป็นดิน ดินโคลน อันนี้เราไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้เรา ไปเอามาจาก คลองนะครับ คลองหรือว่าน้ำที่มันเป็นน้ำไหลผ่านนะครับ ที่ผมไปเอามา ก็เอามาแล้วก็เก็บพวกเศษ กิ่งไม้อันใหญ่ๆออกครับ แล้วก็เอามา ผึ่งแดดสักสองวัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับสูตรนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย ก็เอาดินมาผึ่งแดด แล้วก็เปลี่ยนน้องมาใส่กระถางได้เลยครับ โอเคครับ ขุดหลุมตรงกลางก่อนเลย โอเคครับ แล้วก็น้องออกมาเลย ในนี้ก็จะมีหินภูเขาไฟกับสเปกสเปกตรัมมอสนะครับ เราจะเอาออกนะครับ เราจะออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับ อันนี้คือรากของน้องครับ เราจะเอาสเปกตรัมมอสออกให้ได้เยอะที่สุดครับ รากเยอะตัวนี้ เพาะมาจาก ข้อนะครับ ข้อตานะครับ ไม่ได้เป็นยอดนะ ออกให้ได้เยอะที่สุด โอเคครับ โอเค ผมจะทำให้มัน หลุมมันเล็กไปครับ เราจะจัดระเบียบรากอีกนิดนึง โอเค จะวางน้องไปเลยครับ ตรงกลาง จัดให้รากน้อง แผ่กระจายนะครับ โอเคครับ โอเคครับ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ง่ายๆ ใครที่จะ ซื้อดินเป็นดินบัวก็ได้ครับ หรือถ้า ใครมีลำคลองอยู่ใกล้บ้านก็ ไปเอามาได้ครับ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะเอาน้ำ ใส่นะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ทิ้งน้องไว้สัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาน้องไป ออกแดด วันละหนึ่งชั่วโมง ค่อยๆปรับตัวน้องนะครับ ถ้าโดนแดด น้องก็จะโตเร็วครับ ตัวนี้ก็ปุ๋ยที่แนะนำก็เป็นปุ๋ยบัวนะครับ บำรุงใบนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ช่อง Ood Garden ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ